ค่ะวันนี้มาพาท่านผู้ชม ทำผัดกระเพราหมูกรอบนะคะ ผัดกระเพราหมูกรอบ ง่ายๆค่ะ นี่เลยค่ะ ส่วนประกอบ พริกขี้หนูกระเทียมใส่ไปเลยค่ะ พริกขี้หนูกระเทียมปรุงรส ทุกอย่างให้ครบพร้อมกันน้ำตาล ครึ่งช้อนชาค่ะ ซอสค่ะใส่ทุกอย่างลงไปพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ เพราะเราต้องการความไวค่ะเพราะว่า เพิ่มความ กรอบของ หมูกรอบนะคะ ซอสน้ำมันหอย ซีอิ้วขาว เสร็จแล้วค่ะ เชิญค่ะ ชิมผัดกระเพราหมูกรอบไข่ดาวนะคะ อาหารจานเดียวในบ้านทำได้ง่ายๆนะคะ ไปลองทำนะคะหากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามให้กับยะนาชาแนลด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะไปชิมกันค่ะ